สวัสดีครับ อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับมื้อนี้ ไปเยี่ยมยามพ่อแอ้ครับก็เลยได้นกต่อตัวใหม่มาแล้วก็ท่านรองเอาเจ้าหยังก็มา
เจ้าเพชรนำโชคครับ
เพชรนำโชคเอามานำตัวหนึ่งครับก็เลยพากันแวะต่ออยู่ข้าง อำเภอสว่างแดนดินเนี่ยครับอยู่ดอนนั่นมีนกเขาร่วมเจ้า เพชรนำโชคแล้วครับ ส่วนของผมนี่ใส่ไกลๆหุ่นบ่รู้ว่ามันสิเป็นเสียงใด
ไปสปาลงมาเบิ่ง
นี่ครับท่านรองครับ อ่าภาพสิมืดแน่ครับ เอาเดี๋ยวอีพากันแปลวลงอ่ามาเบิ่งครับมันหมานบ่หมานเนาะมาสองคนครับมือนี่จอบไหล
ในห้องครับ
นี่ครับพี่น้องถนนเส้นระหว่างสว่างแดนดินกับอำเภอบ้านม่วงครับไปสิพากันไปเบิ่งครับบัดนี้ นี่ครับอาจารย์ใช้ไว้ต้นจานนี่ครับ เรียบร้อยครับผม แต้มแรกมาแล้วสุดสาวเลยเอา ตอนเอาช็อตให้ตอนเอาทันร่องเอาลงพุ่นละครับ มาแล้วมาแล้วขนแตกสะ เดี๋ยวเบิ้งโตตัวน้ำกันครับ อ้าวครับเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผม แต้มแรกครับสองเข่าพากันจอบไหลเดี๋ยวปลดก่อนเด้อครับ อาจารย์ อ่านี่ครับผม เอาจังว่ากันไหมครับใส่ถุงก่อนบัดนั้นจังสรุปแต้มอีกครับ ย่างไปเบิ้งห้องผมก่อนบัดนี้ พากันย้ายไม้ใหม่ที่สองครับใส่ไว้สามแยกที่ระหว่างไปบ้านดุงกับบ้านโคกสีโคกค้อนครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับ เจ้า เพชรสมานของท่านรองครับ เพชรนำโชคบ่โอ้ยเว้าผิดพี่น้องเพชรนำโชคครับนี่ต้นนี้ละนี่จังห้างนี่นี่นี่ต้นนี้ครับนี่ นางเบิงอยู่นี่โอ้ยวานภาพสโลโมชั่นครับเรียบร้อยเลยครับแต้ม ที่สองแต้มที่สามจังว่ากันอีกครับยังสรุปคลิปอีกไปเอาก่อนครับ อ้าวครับ เรียบร้อยครับแต้มสองของเจ้า
เพชรนำโชค
เพชรนำโชคครับมือนี่ สุดยอดสุดยอดปลดก่อนครับผม เอาครับ เดี๋ยวยังสิสรุปแต้มอีกทีหนึ่งครับสองแต้มแล้วครับ
ญาตสรุปคลิปเบิ้งครับ ครับครับผมครับผมครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับผม ครับผมได้
สามแต้มครับ
อ่าเจ้า เพชรนำโชคสองแต้มครับนกไม้ของคุณพ่อผู้ใหญ่จัดแต้มหนึ่งครับผม เมื่อนี้ได้สามแต้มมานำทางหน่อยๆเข้มๆครับสองคนเอาแข็งๆด้วยความเคารพครับผม ครับ
อันนี้คือสามแยกสามแยกที่ไปบ้านดุงครับ
ครับผม
เส้นเส้นใหญ่เส้นหลังนี่คือระหว่างอำเภอบ้านม่วงกับสว่างแดนดิน
ครับ
ที่พากันด้วยเมื่อครับ สามแต้มสามแต้ม
สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเป็นของพี่น้องทุกทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ ครั
บสัวัสดีครับ
บ
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาตอนนกทางอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลครับ มากับท่านร่องกับยายสมพรกับเซียนร่องครับ เอานกมาส่งลูกค้าน้ำครับ อืม เอานกเฉลยมาส่งลูกค้าเพิ่นพร้อมนัดกันอยู่นี่ก็แล้วนกมาต่อนำ เอ่อท่านร่องเพิ่นย่างไปใส่อยู่พุ่นครับพุ่น ก็รอ เฒ่าแก่เพิ่นมาเอานกครับนี่ยาย ยายครับ
ครับ
ครับอันนั้นเสี้ยนร่องครับ เอาจังใดถ่าเพิ่นก่อนเนาะครับก็สิไม้ก็บ่แม่นหม่องนี้ดอกครับก็สิไปแต่ว่างใส่ถ่าไอ้ซื้อพุ่น ท่านร่อง เอา จังว่ากันไหมครับสรุปแต้มพุ่นละมื้อแรงพุ่นละครับผม ครับผมหลังจากมาส่งนกพากัน
มันคือบ่
ต่อมาเรื่อยๆครับ ต่อมาเรื่อยๆก็เลยมาเดี๋ยวนี้มาอยู่บ้านนั้น บ้านดานเทโยครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร
ครับผม
กำลังเที่ยวลงอีกครับรอเทียนลงเออ
ครับครับครับ
นี่นี่ทุ่มนี่เอาลงแล้วครับ นี่เอาลงแล้วรอเทียนลง เพิ่นไปเอานกอยู่อยู่มาครับ
เดี๋ยวเสี้ยนมันบ่ โอ
โอ้เรียบร้อยว่าท่านกับนกต่อตัวไม้เพิ่นครับ
้ เยี่ยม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 
นกต่อตัวไม้ที่ผมแปลวน้ำอาจารย์น้อมมาเด้อ ผ่านต้น อาจารย์อาร์ต เอออาจารย์น้อมก็ดีนะครับ มาหอดเสี้ยนลองเอาแล้วครับ เออแต้มแรกของเพิ่นครับ กับเจ้าซื้อเดิมเพิ่นเจ้าสดิก มาแล้วครับ เอาเพิ่นกำลังหาถุงเขียวอยู่ครับ เออเดี๋ยวสรุปแต้มอีกทีหนึ่งเด้อครับอาจารย์ เซียนล่องน้ำหนามูแล้วครับหนึ่งแต้ม เดี๋ยวสรุปคลิปอีกทีหนึ่งครับ โอ้โคตรแท้ว่ะ